ตายอีกหนึ่งองค์
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแตกแตกเส้นเขียวแตก
เอาดิเล่นดิเปลี่ยนเซตดิเปลี่ยนเซตอีกก้อน
เหลือดาบเหลือดาบตัวนึงเหลือดาบตัวนึงหน้ามึงตัวนึง มันเก็บอยู่มันเก็บอยู่
ดาบม่วงแตกองค์ดาบม่วงแตกแตกหมดองค์แตกหมด
สวย สวยสวยสวย
หนังยางที่มันรัดแบงก์กูมันขาดไอ้สัสเงินกูมันมีทั้งสกปรกแล้วก็สะอาดไอ้สัสไม่ต้องมาสอนถ้าเกิดว่ามึงไม่เคยลำบากทั้งชีวิตของกูติดอยู่กับเงินเหมือนกับคำสาป gang shit พวกกูพกเงินมาเต็มหรือ gang shit พวกกูพกเงินมา spend หรือ gang bitch พวกกูทำมึงกระเด็นพวกมึง fake shit พี่กูบอกให้เทมึงออกจากเลนแว่นพวกกูนั้นมีราคาเลยมองในสิ่งที่มึงไม่เห็นถ้าพวกมึงยังเล่นละครไม่มีทางหรอกที่มองไม่เห็นย้อนไปเมื่อสามปีที่ผ่านมาคนยังมองพวกกูไม่เห็นตอนนี้คริสตาคิริขึ้นมาอยู่บนคอกูโคตรจะเย็นกูเรียกกู Mister Money หาธนบัตรเงินมันเข้าบัญชีขณะในตอนที่กูจะลาปากกูคุยเรื่องธุรกิจแต่มือกูเลื่อนดูเครื่องประดับขับมาใส่ออกไปที่ตู้เพราะกดเงินออกมานับไม่รู้ว่าหามาได้กี่แสนกูเอามากองลงไว้ที่ตาไม่มึงอยากเดินมาคนที่แข็งกูบอกกับเธอ get my dick up บ้านที่กูเพิ่งโรมันโคตรจะแรง make your bitch fuck สร้อยที่อยู่บนคอมันส่องแสง yeah the shit แม่มึงชอบกูให้เธออมกันไปสมิธ get my dick up โทษ them bitch that's what on my dick yeah she hiccup Niggas in a threat on me yeah pick up If you walk around broke ass shit you a sick fuck หนังยางที่มันรัดแบงก์กูมันขาดไอ้สัสเงินกูมันมีทั้งสกปรกแล้วก็สะอาดไอ้สัสไม่ต้องมาสอนถ้าเกิดว่ามึงไม่เคยลำบากทั้งชีวิตของกูติดอยู่กับเงินเหมือนกับคำสาป gang shit พวกกูพกเงินมาเต็มหรือ gang shit พวกกูพกเงินมา spend หรือ gang bitch พวกกูทำมึงกระเด็นพวกมึง fake shit พี่กูบอกให้เทมึงออกจากเลนแว่นพวกกูนั้นมีราคาเลยมองในสิ่งที่มึงไม่เห็นถ้าพวกมึงยังเล่นละครไม่มีทางหรอกที่มองไม่เห็นย้อนไปเมื่อสามปีที่ผ่านมาคนยังมองพวกกูไม่เห็นตอนนี้คริสตาคิริขึ้นมาอยู่บนคอกูโคตรจะเย็น
เหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยนั่นยิงช่วยอยู่
ตื่นมาตอนเช้ากูหิวตังกูต้องทำตัวเองเฮ้ยทำไมพวกมึงไม่หิวกัน yeah หลายล้านในหนึ่งวันน้องกูบอกไปแล้วหาทั้งหมดภายในหนึ่งวัน yeah อยู่บนคอกูยังไอซ์ดาวข้อมือกูไอซ์ดาวแว่นตากูไอซ์ดาวแต่ really go again just keep it plain yeah smoke the Mary Jane yeah smoke away the pain อยู่บนเครื่องเห็นแต่บาร์แล้วก็ J ลงเชียงใหม่จุด J ทาง way ทางเนี้ยทางเดียว it's a one way กูยังชิลมาในคลับอยู่กับไทเทถ้ากูเข้ามาในคลับมันคิดว่าใครเปย์ถ้ากูเบื่อสองอาทิตย์กู take a trip ไปที่ ไปที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้กูจะทำอะไรก็ได้ yeah.
หนังยางที่มันรัดแบงก์กูมันขาดไอ้สัสเงินกูมันมีทั้งสกปรกแล้วก็สะอาดไอ้สัสไม่ต้องมาสอนถ้าเกิดว่ามึงไม่เคยลำบากทั้งชีวิตของกูติดอยู่กับเงินเหมือนกับคำสาป gang shit พวกกูพกเงินมาเต็มหรือ gang shit พวกกูพกเงินมา spend หรือ gang bitch พวกกูทำมึงกระเด็นพวกมึง fake shit พี่กูบอกให้เทมึงออกจากเลนแว่นพวกกูนั้นมีราคาเลยมองในสิ่งที่มึงไม่เห็นถ้าพวกมึงยังเล่นละครไม่มีทางหรอกที่มองไม่เห็นย้อนไปเมื่อสามปีที่ผ่านมาคนยังมองพวกกูไม่เห็นตอนนี้คริสตาคิริขึ้นมาอยู่บนคอกูโคตรจะเย็นนะ ออกนรกวันแรกกูได้นั่งเครื่องบินลำใหญ่ flight เดิม เก้าสิบสองแต่กลับลำใหม่ ขอบคุณครอบครัวที่ให้กำลังใจไทยแลนด์บอกกับแฟนๆว่ากำลังไป สามสิบ วันในญี่ปุ่นที่กูรอเกอร์เหมือนจะนานแต่มันผ่านไปแบบเร็วเวอร์ บอกกับเต้เจอกันใหม่ see you later บอกข่าวคนสิบห้าล้านแม่งพูด over พวกแม่งก็พูดกันได้ทุกอย่างอะยกเป็นเรื่องจริง มันบอกกูขนล็อตใหญ่ใส่ในเครื่องบิน ชีวิตกูไม่ได้ใส่สะอาดกูเคยเปื้อนดิน ปั้นข่าวมาเป็นเรื่องแล้วแต่ไม่มีเรื่องจริง กูไม่ต้องการเพื่อนกินเพราะกูมีเพื่อนตาย คนข้างในอายุ สามสิบแปดแม่งเรียกกูพี่ชายบอร์ดฟอร์มันนะเธอมัมเขาช่วยกูหนีตาย พวกกูเล่นเกมชีวิตจริงกูไม่เล่น Free Fire ออกมาพูดให้พวกมึงฟังมีเรื่องต้องถ่ายทอด เข้าไปข้างในกูเจอคนไทยเดินเข้ามาจ่ายยอดทุกๆเช้าต้องมีกาแฟกับขนมปังหลายก้อน จุกคาเมลเหลือกันหมดไว้ต้องใช้กันหลายปอนด์พวกคุมขังข้างในเขาเรียกกูหมายเลขยี่สิบสี่ ฉลองวันเกิดกับเพื่อนข้างในตอนอายุ ยี่สิบสี่ กฎหมายที่กูเห็นในแบงก์ก็คือข้อ ยี่สิบสี่ กูสามารถบินกลับไทยได้หลังวันที่ ยี่สิบสี่ ห้องที่กูได้นอนเลขห้องก็คือ สี่ เอ คิดหาทางออกให้กับชีวิตได้มากกว่า สี่ way ดูเหมือนว่าทั้งชีวิตกูติดอยู่กับเลข สี่ เอ เสื้อกล้ามขาวกูเดินสาดอย่างกับ ซี เจ วันแรกกับไทยด้วย Timberland collab B A P E บางประสบการณ์มันโผล่ขึ้นมาเหมือนกับ พี ที เอส ดี ตอนจิบกาแฟกูอยากจะแดกมันคู่กับ ที เอช ซี มีคนรับส่งที่ airport แบบ วี ไอ พี drip ข้างในกูโคมหากางเกง Palm Angel ฝากข้อความถึงเคสและกูอยากจะ drop single ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก but hard to make it simple สาวกูรอกูอยู่ทุกวันพวกกูไม่ปัดหรอก Tinder โทรหาคนที่บ้านว่ากูยังสบายดี กูไม่เคยขี้คานไม่ยอมมาตายฟรี กูแท็กพันไว้บนกำแพงไว้ตั้งหลายที่เช้าเต้าถึงลูกพี่ใหญ่ของกู เอ็กซ์ ดี กู spend บาทกู spend เยนกันไปตั้งหลากหลาย ยังส่งเงินให้ที่บ้านแบบไม่ขาดสายห่างจากบ้านเป็นหมื่นโลสัญญาณขาดหาย ถ้าพูดถึงกูกับท่าวางมันไม่อาจขาดได้ I get a screaming free แบงกู screaming free yo กูพร้อมสู้ตลอดเวลากาดไม่มีฟอกูของบอลแรปไทยเหมือนกับลีซอไม่ได้เชื่องช้า slow life เหมือนกับอียอ Yeah, now back home, little bitch.
หาเรียกมึงไม่ได้เนี่ย
Yeah, no more people bang, man. Now for bang is free. You already know, man. It is what it is. Yeah, <laughs> โคตรจะเบื่อออนไลน์ไม่มีแต่ bad news Trying to make me so sad แต่ไอ้ bad chill แต่ก่อน getting slow cat now it fast bill living fast life fast car make a fast deal ยังมีผู้คนมากมายอยากให้กู fall off ภาวนาให้กูตายก็ไม่พอล็อก For bank drip กลับไทยแบบไม่รอซอส In my day วันไม่กลับใจใช่กู call lost Yeah, we never give up พวกกูไม่ยอมแพ้ N G U G T B พวกกูของแท้เอาปล่อยให้แบงค์พันหลุดลอยพวกกูไม่ยอมแน่ เงินล้านเป็นของแม่พวกกูฉลอง yeah มันมาทำเป็นของแท้กูตอบเลยแน่นอน
เดี๋ยวสบายแล้ว
กูเลยแน่นอนพวกกูไม่แค่ยอมแค่ the boy เด็กสลัมต้องทำได้แน่นอน
มาแล้วกันกูช่วยมัน
Yeah.
เฮ้ยมันมาเก็บของไอ้สัตว์เอาดิ
ตายแล้วปล่อยเลยรอยิงร้านเอาดิเนี่ยอย่ายิงโดนกูแน่สัตว์หมดไอ้เหี้ย
ตาย